สวัสดีครับ C พัดลม หรือเรียกว่าแคปก็ได้ ถามว่าถ้าใช้ค่ามากกว่าเดิม ค่าไมโครฟารัดมากกว่าเดิมได้หรือไม่ และถ้าใช้โวลต์มากกว่าเดิมได้หรือไม่ ค่า C ของพัดลม 16 นิ้วฮาตาริจะใช้อยู่ที่ 1.5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% นี่นะครับ 1.5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% อันนี้ 1.5 ไมโครฟารัดของ 16 นิ้ว ถ้าสมมุติว่าเอา 2 ไมโครใส่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ครับ แต่โอกาสที่ขดลวดของมอเตอร์จะเกิดความร้อนจนเสียหายนั้นก็มีสูงขึ้นตามค่า C ที่เราใส่ ถ้าเราใส่ยิ่งมากเท่าไหร่ ขดลวดมอเตอร์ก็จะมีโอกาสเสียมากขึ้นตามค่า C ที่เราใส่เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ ใส่ได้แต่โอกาสที่ขดลวดของมอเตอร์จะเกิดความร้อนจนเสียหายนั้นก็มีสูงขึ้นตามค่า C ที่เราใส่นั่นเองครับ ดังนั้นก็จึงไม่ควรจะนำค่า C ที่มากกว่ามาใส่ครับ ควรจะใช้ค่าพอดีเพราะจะทำให้มันทนทานที่สุดครับ ดังนั้นก็ควรใช้ค่าเดิมของมัน ไม่ควรใช้ค่าที่มากกว่า แต่ถ้าจะให้มากกว่าจริงๆ เช่น 1.5 ไมโคร เอาเป็น 2 ไมโครใส่ ก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าขดลวดจะเกิดความร้อนที่สูงขึ้นกว่าเดิม นั่นก็หมายถึงโอกาสเสียก็จะสูงขึ้นมากกว่าเดิมเช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดค่าลด ถ้าเรา C ค่าที่ต่ำลงมานะครับ เอา 1.2 ไมโครฟาราดมาใส่ได้ไหม ก็ได้ครับ แต่พัดลมจะหมุนช้าลง ความแรงจะไม่ได้เต็มที่ครับ แต่ถ้าหากว่า 400 โวลต์ AC อันนี้ก็คือหมายถึงทนแรงดันครับ 400 โวลต์ AC หมายถึงทนแรงดัน ส่วนตรง 1.5 ไมโครฟาราดนี่คืออะไรครับ ค่าไมโครฟาราดก็คืออัตราการเร่งนะครับ การเร่งให้พัดลมเนี่ยหมุนเร็ว ถ้าเราเพิ่มมากขึ้นจะทำให้เป็นการอัดให้พัดลมหมุนเร็วขึ้น ถ้าเราลดค่ามันก็จะทำให้พัดลมหมุนเบาลง เนื่องจาก C ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เก็บประจุและคายประจุ จังหวะที่มันเก็บประจุและคายประจุนั้น จังหวะที่มันคายประจุ ไฟบ้านเราคือ 220 โวลต์ เมื่อคายประจุปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนเอาถ่าน 2 ก้อนมาต่ออนุกรมกันนั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่า 220 โวลต์ก็จะกลายเป็น 440 โวลต์ AC นั่นเองครับ เวลาคายประจุนะครับ มันจะกลายเป็น 440 โวลต์ AC ครับ แต่เนื่องจากว่าเมื่อมีการใช้งานมันจะมีโหลด มีการดึงกำลัง ดังนั้น 440 โวลต์มันจะไม่ถึงนะครับ ตามหลักการแล้วเวลามันคายประจุจะต้องได้แรงไฟเป็น 2 เท่า เช่น 220 โวลต์จะต้องกลายเป็น 440 โวลต์ จะต้องกลายเป็น 440 โวลต์นะครับ แต่เนื่องจากมันมีการใช้งานอยู่ และไอ้ 440 โวลต์นั้นก็เป็น 440 โวลต์ที่กระแสต่ำครับ ดังนั้นเมื่อมีการใช้งานแรงไฟ 440 โวลต์จะ drop ลงมาหรือตกลงมาครับ ตกลงมาเหลือประมาณ 300 กว่าโวลต์ครับ คือไม่ถึง 400 โวลต์นั่นเองครับ อาจจะอยู่ประมาณ 380 โวลต์นะครับ หรือต่ำกว่านั้น มันจะ drop ลงมาตกลงมาต่ำกว่า 400 โวลต์ AC ครับ แล้วแต่พัดลมตัวนั้นๆนะครับ ว่าจะมีโหลดระดับใดนะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือไม่ถึง 400 โวลต์ AC เพราะอะไรครับ เพราะว่ารู้ได้อย่างไร ก็เพราะว่าตัวมันเนี่ยเขียนไว้ว่า 400 โวลต์ AC ดังนั้นแรงไฟที่ C ตัวนี้จะคายประจุจะไม่ได้ 440 โวลต์อยู่แล้ว เนื่องจากมีโหลด ดังนั้นมันจะตกลงมาไม่ถึง 400 โวลต์ AC ครับ ไฟจุดนี้จะมีกระแสที่ต่ำนะครับ ดังนั้นเวลาทำงานมันจะมีโหลดดึงนะครับ ดึงเอาการคายประจุเนี่ยไปใช้ในการหมุนพัดลมนะครับ ดังนั้นมันจะตกนะครับ ตกเหลือประมาณ 300 กว่าโวลต์นะครับ ถ้ามีการวัดเอา มิเตอร์มาวัดไฟคล่อม C นะครับ คล่อม C ตัวนี้นะครับ ถ้าวัดคล่อม C ตัวนี้ ที่ขั้วมันสองขั้วนะจะได้ประมาณ 300กว่าโวลต์นะครับ แต่จะไม่เกิน 400 โวลต์แน่นอนครับ เพราะถ้าเกิน 400 โวลต์เขาก็จะไม่สามารถใช้ 400 โวลต์ AC มาใช้ได้นะครับ เขาจะต้องใช้ค่าที่สูงกว่า หรืออย่างน้อยก็ต้องเท่าๆกัน โวลต์ตัวนี้ถามว่าถ้าหากว่าเราไปซื้อเนี่ยก็เป็น 450 โวลต์ได้ไหม 450 โวลต์ AC ยิ่งดีครับ เพราะตรงนี้มันเป็น อัตราทนแรงดัน ถ้าเราใช้ที่ 450 โวลต์ AC ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะทนทานขึ้น C ตัวนี้จะทนเลยนะครับ จะทนขึ้น แต่ถ้าใช้ต่ำลงมานะครับ ต่ำลงมากว่า 400 โวลต์ก็จะทำให้ C ตัวนี้ไม่ค่อยทนทานนะครับ C ตัวนี้ถ้าทนแรงดันได้ต่ำกว่า 400 โวลต์ AC มากๆ ก็จะทำให้ C ตัวนี้สามารถระเบิดฟู่ออกมาได้เลยนะครับ ซึ่งดูแล้วก็เป็นที่น่าตกอกตกใจ หรือน่ากลัวเลยทีเดียวครับ เรื่องโวลต์ AC นะครับ ถ้าเราใช้โวลต์ที่สูงขึ้น ทนแรงดันที่สูงขึ้น จะทำให้ทนทาน ซึ่งเป็นการดีนะครับ ถ้าตรงนี้สูงดีครับ 400 โวลต์ AC สูงขึ้นไปเป็น 450 โวลต์ AC ก็ยิ่งดีครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีมากเท่านั้นครับ ใช้ความถี่ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ ความถี่บ้านเราก็คือ 50 เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์ก็คือไฟติดดับ ติดดับ ติดดับ ภายใน 1 วินาที 50 ครั้งครับ นั่นหมายถึงว่าติด 50 ครั้งและดับ 50 ครั้งภายใน 1 วินาทีครับ ส่วน C ตัวนี้นะครับเป็น C ที่ใช้ไฟ AC ครับ C ที่ใช้ไฟ AC จะไม่มีขั้ว นั่นหมายความว่าจะใส่ขั้วใดก็ได้ เนื่องจากมันไม่มีขั้วครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ